Let it rain. Mm, let me talk to her. Come on. Shawty got the apple bottom jeans.
บ่าวทีสวัสดีพี่ๆน้องๆอีกคือเก่านะครับผมเนาะมาเจอกับผมอีกแล้วกับการวางแนวทางฮานอย ประจำวันที่ สิบแปด สิงหาคม หกห้านะครับเนาะก่อนอื่นบ่าวทีขอสวัสดีพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ครับประจำแล้วก็ขอสวัสดีพี่ๆน้องๆผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่นะครับเนาะยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวทีพารวย กับแนวทางฮานอยวันนี้นะครับผมเนาะ สำหรับแนวทางฮานอยเมื่อวานนี้นะครับเนาะบ่าวทีให้วิ่งรูดนะครับเนาะห้ากับศูนย์นะนะครับ ห้ากับศูนย์ซึ่งอ่า อ่ะนอยไหนเข้ามั่งนะครับเนาะอ่ามีนอยเฉพาะกิจนะครับเนาะนอยเฉพาะกิจเข้าอ่าแต่กลับนะบนสี่ศูนย์ศูนย์สี่นะครับเนาะอ่า และที่เหลือก็เป็นนอยพิเศษนอยพิเศษถ้าเกิดอ่าห้าสองนะถ้าเกิดพี่สมาชิกคนไหนนำห้าไปวิ่งไป รูดก็จะปังไปสำหรับนอยพิเศษเนาะอ่าแล้วก็นอย วี ไอ พี นะครับเนาะอ่าวิ่งรูดรอดอีกเหมือนเดิมนะครับเนาะเพราะว่าอ่านอย วี ไอ พี หนึ่งศูนย์มาเนาะเพิ่งเบาทีให้อ่าเด่นศูนย์มาอีกเช่นกันนะครับเนาะถ้าเกิดพี่ๆสมาชิกคนไหนนำศูนย์ไปวิ่งไปรูดก็จะปังได้อีกสำหรับแนวทาง วี ไอ พี เมื่อวานนี้นะครับผมเนาะแต่ก็ทำเต็มที่เลยนะครับสำหรับแนวทางฮานอยเนาะสำหรับสองวันที่ผ่านมาก็ยังถือว่า เดินยังไม่ค่อยดีนะครับแต่แต่ก็มาลุ้นกันต่อตามกันต่อนะครับสำหรับแนวทางฮานอยวันนี้นะครับผมเนาะ ขออีกนิดนึงนะครับสำหรับแนวทางสายด่วนบ่าวทีเมื่อวานนี้นะครับเนาะก็ขอขอบคุณพี่ๆสมาชิกนะครับเนาะที่เข้าไปชมไลฟ์บ่าวทีนะครับเนาะถ้าเกิดอ่าบ่าวทีให้สายด่วนไปนะครับเราพัฒนาเมื่อวานนี้นะอ่าหนึ่งเจ็ดหกกับอ่าสามสองศูนย์นะครับซึ่งเป็นชุดสามตัวเนาะถ้าเกิดพี่สมาชิกคนไหนนำอ่าตัดเล่นสองตัวก็จะปังไปนะครับเนาะเจ็ดหกเมื่อวานนี้ครับสำหรับแนวทางลาวพัฒนานะครับเนาะอ่ะก็ถือว่าขอขอบคุณทุกๆการติดตามที่ไปรับชมทาง ไลฟ์สดบ่าวทีสลับทาง YouTube เมื่อวานนี้ด้วยนะครับผมเนาะสำหรับแนวทางสายด่วนก็คอยติดตามกันต่อไปนะครับเนาะสลับแนวทางลาวพัฒนานะครับบ่าวทีก็ขอย้ำกับพี่ๆน้องๆอยู่เสมอนะครับเนาะนี่เป็นสูตรเป็นแนวทางนะครับเนาะแนวทางอาจจะมีเข้ามีหลุดนะพี่ๆน้องๆก็ต้องพิจารณาแนวทางกันให้ดีอีกครั้งหนึ่งก่อนตัดสินใจทุกๆแนวทางนะครับที่บ่าวทีให้แนวทางนะครับเนาะก็ขอฝากพี่ๆน้องๆไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับผมเนาะสำหรับแนวทางฮานอยวันนี้ก็มาลุ้นกันต่อตามกันต่อนะครับเนาะมาลุ้นมาตามกันว่าจะเจาะสองตัวสามตัวปังหรือเปล่าสำหรับแนวทางฮานอยประจำวันที่สิบแปด สิงหาคมหกห้านะครับเนาะอ่ะบัวลายห้างนะครับบ่าวทีขอนำภาพพี่ๆน้องลงรายละเอียดตัวเลขกันไปเลยนะครับผมเนาะมาเริ่มต้นกันที่ผู้ที่จะนำแนวทางไปวิ่งไปรูดกันก่อนนะครับเนาะสำหรับชุดเด่นสองตัวนะ ห้า สามนะครับถ้าเกิดพี่สมาชิกชอบก็นำแนวทางไปวิ่งไปรูดกันนะครับสำหรับชุดเด่นสองตัวนะแล้วก็มาตามกันด้วยชุดจับคู่เด่นสองตัวนะครับมีทั้งหมด หกชุดอีกเหมือนเดิมนะครับมี ห้าสี่ ห้าสาม ห้าหก สามหนึ่ง สามสอง แล้วก็สามสี่นะครับเนาะอ่าบ่าวทีเน้นให้นะครับอ่าห้าสี่กับสามสองนะอ่าสำหรับชุดจับคู่เด่นสองตัวเนาะอ่าซึ่งเป็นคู่เน้นนะครับและอ่าสำหรับคู่เน้นนะพี่ๆสมาชิกชอบก็ตามถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับเนาะอ่าสำหรับชุดเด่นสองตัวอ่ะแล้วก็มาตามกันด้วยนะครับอ่า ชุดสามตัวเด่นนะครับให้มาสามชุดอีกเหมือนเดิมนะครับเนาะอ่ามี สอง สาม สี่ สอง สาม ห้าแล้วก็สอง สี่ ห้านะครับเนาะอ่าสำหรับชุดสามตัวเด่นนะพี่ๆน้องชอบก็ตามถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับเนาะทั้งหมดทั้งมวลก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางฮานอยประจำวันที่สิบแปดสิงหาคมหกห้าเนาะอาจะใดจะใดก็ขอให้มาสองตัวสามตัวตรงๆกันไปเลยนะครับเนาะสำหรับวันนี้จะได้เฮงๆรวยๆปังๆกันนะครับผมเนาะ อ่ะสุดท้ายท้ายสุดนะครับผมเนาะบาดีก็ขอขอบคุณทุกๆการติดตาม แล้วก็ ขอบคุณทุกๆกำลังใจจากพี่น้องๆด้วยดีเสมอมาแล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆนะครับเนาะที่มีส่วนร่วมกับบาวทีมาโดยตลอดนะครับเนาะมีความคิดเห็นยังไงก็พิมพ์กันเข้ามานะครับเนาะบาวทีก็คอยตอบคอยอ่านทุกๆคอมเมนต์นะครับเนาะบาวทีก็ขอขอบคุณพี่ๆน้องๆไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับเนาะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกดกระดิ่งกดการแจ้งเตือนนะเวลาบ่าวทีอัปโหลดคลิปใหม่ๆพี่ๆน้องๆจะได้ไม่พลาดทุกๆแนวทางจากบ่าวทีนะครับเนาะอ่ะก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับผมเนาะว่าจะได้บ่เหมาะบ่ควรหรือว่าผิดพลาดประการใดบ่าวทีขอโทษขออภัยพี่ๆน้องๆไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับเนาะอ่ะช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้บ่าวทีขอลาไปก่อนนะครับเนาะอ่ะเฮงๆรวยๆปังๆ
เดี๋ยวเย็น
เดี๋ยวนี้มาลุ้นปังกันมาเจอกับผมคลิปต่อไปสวัสดีครับ